สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่คือตลาดบ้านโคกสีนะครับตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะสวัสดีครับ
หมูกระทะ
โอ้หมูกระทะเนาะหาผู้ขายเด้อนี่แม่ค้าอ๋อเป็นหมูกระทะนะครับอยู่ในตลาดโคกสีตำบลโคกสีนะครับพี่น้องบ่ต้องไปร้านนะครับมานี่นะครับซื้ออยู่นี่เมื่อเฮือนกินอยู่เฮือนนั่งกินอยู่เฮือนครับพี่กับน้องได้สบายครับสะดวกสบายซุมื้อนี่เด้อนี่หมดอยู่นี่เนาะขายเป็นกิโลบ่ครับ
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับโอ้ร้อยห้าสิบเก้าโอ้นี่นี่นี่ที่พี่ป้ายอยู่หน้าพี่เนาะเจนเนื้อย่างเกาหลีนะครับหมูกระทะนี่ครับป้ายด้วยนี่อ๋อเจนเจนเนื้อย่างเกาหลีอ๋อนี่ครับร้อยห้าสิบบาทนะร้อยห้าสิบบาทนะครับอืมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเอามีหมดอยู่นี่ครบสูตรเลยหมูกระทะอยากกินหมูกระทะแซ่บๆเลยครับพร้อมน้ำจิ้มบ่ครับบ่
จ้าโลหนึ่งแถมน้ำจิ้มน้ำ
โอ้โลหนึ่งแถมน้ำจิ้มแถมไม้ตะเกียบ
แถม
<laughs> แถมผักแถมหมดซุแนวแซ่บๆด้วยครับนี่สดๆด้วยครับนี่เด้อสดๆทุกวันนะครับสดทุกวันเอาสดทุกวันมีให้พี่น้องสู้มือสดสู้มือนะครับอืมเอาแซ่บๆด้วยหมูกระทะเจนหมูกระทะครับเอาอยู่ตลาดบ้านโคกสีนี่แหละตำบลโคกสีอำเภอเมืองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นะครับเอามาหาเด้อเจนเนื้อย่างเกาหลีขอบคุณหลายเด้อกำลังการอยู่ครับเอาคือเป็นล่มๆจักหน่อยก็เลยการจักหน่อยขอบคุณหลายละครับเอาเจนหมูกระทะกลับมาเลยอยู่นี่ละเจนหมูกระทะกำลังขายส่งเลยแต่ว่านี่ขอ
นั่งไปนี่ล่ะสิไปเอา
กำลังคุยกันอยู่แม่ค้ากำลังคุยกัน
จ้าจ้า
ตลาดโคกสีโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ค้าจ้าจ้า
จ้า อะไรค่ะ
แม่นหยังครับดำๆนี่
ข้ามจ้า
โอ้ตาย ผมนึกว่าเป็นหอยแมลงภู่ <laughs> ทาน
ทานค่ะ
กระสอบเท่าไหร่ได้บอก
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดเฮ้ยแต่พ่อมองเห็นมันมืดธุรกิจมืด
จ้า
กระสอบเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบจ้า
ห่อสามสิบบาท บ่แม่นห้าสิบเลยถูกถูก <laughs> เอา อันนี้คือธุรกิจมืดนะครับทานทาน เอาสอบละสามสิบบาท แม่ครับ ย่างไปธุระจักหน่อย เขามาที่หนึ่งเลยเนาะนี่เนาะ งั้นเขามาเมื่อกี้เขาทั้งพูดหรือทั้งปีพูด ลืมแล้ว แม่ค้านั่งขายอยู่อ๋อมีหมด นี่แล้วขายบ่ได้ผงนัว ผงชูรสนี่บ่ ผงนัวนะครับเอาแม่ค้ามีหมดอยู่อยากได้มาโลด หลายๆขอบคุณหลายนะครับเด้อ อืมเอาผักผักหวัดดีครับแม่ค้าขายผัก โอ้นะครับงามๆเลยผักเฮา สวยๆเลย เริ่มสิบบาททั้งมัดนี่เนาะ ถูกเลยเอาตลาดโคกสีนี่ ซุปเปอร์ถูกครับพวกผัก อืมนี่มัดอยู่นี่เด้อผักบุ้งผักอันนี้เอา ผักผักผักขอบคุณหลายแม่ค้า นี่ไปขายแล้วครับอืมเอา สวัสดีครับ อืมเอาออกคลิปอยู่เนาะ คือเห็นเอามือบังกันนะครับกันกันผู้ออกผมกับผู้เอาออกแต่ผัก <laughs> บ่ออกเลยออกแต่ผักแม่ค้าบ่ออกคลิปเลยนี่เอาบ้านโคกสีนี่ล่ะมาในตลาดผัก สมผักเสียนบ่นี่เนาะ แม่นได้เลยเอาขอบคุณหลายแม่ค้า ขอบคุณหลายครับ อืม นี่มันคือกันสวัสดีครับ แม่ครับผักนะครับแตงโอ้เป็นตอนนั้นแหละเศร้าบาท ถูกถูก เริ่มจากเศร้าบาทสิบบาทเนาะ นี่เหมือนนะครับเอาตลาดบ้านโคกสีนะครับ เช่นผักกาดดอกกะหล่ำปี นี่ครับหัวไส้เท่าผักแตง แค่รสมีหมดอยู่นี่ครับพวกนี้แหละเห็ด ไหมาตลาดโคกสี ถูกถูก อืมเอา บรอกโคลีก็มีตัวนี้ มี เอาอยากกินมาแผงนี่ นี่แม่ค้าเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ แม่ค้าครับ โอ้พ่อค้าเนาะ โอ้พ่อค้า อิจฉาได้เป็นตาแซ่บเลย <laughs> ไอติมบ่
เตรียมยี่สิบบาท
คือเป็นตาเย็นดีเลยวะ
ใช่ร้อน
ให้ร้อนได้
ใช่ร้อน
โอ้ ให้ร้อนได้เลยนี่ อาดงามนี่ต้องกินได้เย็นเย็น คลายร้อนได้เลย นี่ขอบคุณหลายนะพ่อค้าเด้อ เอาแซ่บๆเลย ไม่ได้ติมหรือมันหยังก่อนนั่น
ไอ้จะจิ้มว่า
โอ้ไอ้แต่ขี้มว่า บักแตงไทยเฮาเศร้าบาท
จ้า
ถือกเลย ฟังนิยายไปพร้อม คือท่านสมัยเลยซีรีส์เกาหลีตัวนั้น หรือเกตทิพย์บ่
จ้า
คณะเกตทิพย์บ่ละคร
บ่บ่แม่นค่ะมันเป็นละคร
<laughs> เอาเศร้าบาทเลยครับเด้อเศร้าบาทเศร้าบาท
จ้าเศร้าบาทข้าวโพดนี่จ้าเศร้าบาท
อืมชาวพูดก็เศร้าบาท เศร้าบาทเท่านั้น ตลาดบ้านโคกสีนี่
ค่ะ
ถูกเนาะ เอา ขอบคุณหลายแม่ค่ะ ก็รบกวนการฟังนิยาย
บ่เป็นหยังค่ะ
ละครเอาขอบคุณหลายครับ
ได้จักบาท
อืมเศร้าบาท เศร้าบาทยี่สิบบาทอันเดียวกัน อ้ายบักม่วงว่าสวยแต่ว่าเศร้าบาท เศร้าบาทมมางามแต่บักม่วง พ่อค้า ขายทั้งสองฝั่งสองนั่นเลย อ้าบักม่วง ไอ้เอื้อนนี่อย่างบักม่วงแก้วขมิ้นโอ้หน้าดอกไม้ น้ำดอกไม้สวยๆเลยมะม่วงนะครับ เอา ย่ามบักม่วงสุกแล้วเนาะ เดือนหก อืมเดือนหกเดือนหกพ่อค้าบ่นี่บ่
พ่อค้าพี่พ่อค้า
โอ้พ่อค้า
นี่อ้ายพ่อค้า
อันนี้อ้ายพ่อค้า <laughs> ผู้อยู่เหนือพ่อค้าก็มี ผู้อยู่เหนือพ่อค้าคืออ้ายพ่อค้า <laughs> ขายดีได้อ้ายพ่อค้า เอาขอพูดได้หลายครับขอพูดได้หลาย ม่วงแก้วขมิ้น โอ้สวัสดีครับแม่ค้า ขายอย่างไรครับพ่อ อาหารสำเร็จบ่ โอ้ขนมขนม โอ้ขนมขนม เอา แม่ค้าที่จีบออกคลิปขอบคุณหลายครับ โอ้มันฮ้อนบ่ โอ้มันฮ้อนแม่พัดลม แม่พัดลมอยู่เด้อ โอ้มีหมดมีหมด ตลาดบ้านโคกสีมีหมดทุกอันทุกแนว อืม ขายทั้งสองฝั่ง สองฝั่งสองข้างเลยแม่ค้าเอา
มีฟักฟักฟักติดนะจ้ะเพราะว่ามันแรง
อืม มันฮ้อนบ่
จ้ะมันฮ้อนมันแรง
โอ้มันฮ้อนมันปลูกบ่ขึ้น
จ้ะ
แต่ว่าขายถือคือเก่า
ขายถือคือเก่าอะจ้า
ขายถือคือเก่า
ขายแพง
ผักปลูกยากขายแพงกัน
จ้าที่หอมก็โลละสองร้อยห้าสิบ
อืม เออหอมนี่โลละสองร้อยห้าสิบ
ที่หอมจ้ะ
โอ้ซี่หอมซี่หอมปลูกยากมันเปื่อยเดี๋ยวนี้มันเปื่อย มันเปื่อย มันปลูกยาก เอา
มันยุบตายหมด
แต่ว่าขายสิบบาทคือเก่า
ขายสิบบาท
<laughs> ขายให้พี่น้องได้กินสิบบาทคือเก่าเด้อ มันเสียมาแพงก็ตาม ขายเท่าเดิม นี่คือแม่ค้าบ้านโคกสีใจดี ใจดีสุด
หลายๆเลยค่ะตลาดโคกสี
ใจดี ใจดีสุดเท่านั้น
จ้า
อืมเอามาเลยขอบคุณหลายแม่ค้า
จ้า
ตลาดโคกสี ตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แม่ค้านี่ก็สองแผง อ๋อ ปลาแดกขวดก็มีบ้าง โอ้นี่แหละแนวขายดีนะมันได้ว่า ยามฮ้อนๆได้อเด้อร้อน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  มันเป็นน้ำจรวดบ่หรือหยังเขาเอิ้น
ฮะ
น้ำจรวดบ่
น้ำหวาน
โอ้น้ำหวาน น้ำหวานเอามาหาแม่ค้า น้ำหวานแม่ค้าขายน้ำหวานตลาดโคกสี ปลาก็มีตัวเนี่ย
จ้า
อืมปลาก็มี สแกนก็ได้ สแกนได้ อืมเอาขอบคุณหลายละ ครับขอบคุณหลายได้แม่ค้า หน้าตาสวยๆเลย <laughs> โอ้ยเครื่องต้ม กำลังซุ่มนุ่มกันมันห่อน วี่อันเดียวแล้วสามคน อืม หมกปลาซิวว่านี่หมกปลา ปลาซิวปลาตองไข่ปลามีหมดอาหารอีสานบ้านเฮา อาหารพื้นบ้านอีสานมานี่เด้อมุมนี่เด้อเด้อ หมกปลาซิวหมกนี่ละแซ่บๆเด้อนี่
วันที่สี่
นี่
ห้า
ชึบมาหาแม่ค้านี่ แม่ค้าแม่ค้า <laughs>
ตาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
เพื่อให้คุณตาเลย TikTok นี่เรียกออก TikTok ออก TikTok คุณตา
อืมเอาไปเลยครับ สดสดร้อนๆเลยนี่
น้องคกสมว่า
อืม ส้มงัว
ค่ะส้มวัวค่ะ
หรือส้มวัว
ส้มวัวค่ะ
แถมบักพริกพร้อม
เปรี้ยวโคขนมครกโบราณค่ะ
เปรี้ยวโค โอ้เปรี้ยวโคกับแมน
แมนค่ะ
ส้มงัวกับแมน
แมนค่ะ
ส้มเนื้อกับแมน <laughs> แม่ค้าเฮ็ดขนมพร้อม
อ่าขนมครกโบราณค่ะ
ขนมครกโบราณ ส้มวัวก็โบราณ
อ่า
แต่แม่ค้าก็ไม่โบราณ
ไม่ค่ะไม่ได้ใส่ชุดไทยค่ะ
<laughs> แม่ค้าภาษาจุไทยบ่โบราณ
อ่าขนมครกฝรั่งค่ะ
ขนมครกฝรั่ง
โคกอร่อยกว่านี้อื่นตั้งเยอะ
อ่านจักบาทแล้วขนมครกน่ะ
ยี่สิบค่ะ
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่ง
อะไร
ดูเงินก่อนเบิ่ง
ดูเงินคุณตาก่อน
โอ้หนุนแม่ค้าน้อยให้เบิ่ง
นี่แหละค่ะแม่ค้าน้อย
แม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อยโบราณ
เออ
<laughs> แม่ค้าน้อยโบราณ
ขอบคุณค่ะยี่สิบพอดีค่ะ
พอดีเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> พอดีพอดี เอานี่กินยังล่ะแม่ค้าน้อย
ร้อนน้ำแข็งใสค่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยที่ อืมเอา ขายลูกชิ้นปิ้งน้ำ
อ่านี่กล้วยปิ้งค่ะ
เอากล้วยปิ้งโอ้ยสายตาไหม
<laughs> กล้วยครับ
กล้วยทับ กล้วยทับพูดบ่อันนี้นะหันบ่
ยูพี่ค่ะ
โอ้นี่แม่นหยังสัน
อันนี้บัฟเฟิลค่ะ
โอบัฟเฟิล วานปันโคจี้ บัฟฟู
อันนี้ข้าวจี่
ขายข้าวจี่
อันนี้ข้าวจี่ค่ะ
โอ้ข้าวจี่
บอกคุณตาว่าข้าวจี่ก็มีค่ะ
ข้าวจี่ก็มี
กล้องมากเลยค่ะ
อืม
เอามาซดอีกสักคำ
<laughs>
แก้ร้อนใน
ขอบคุณหลายๆได้แม่ค้า
จ้า
ขายของโบราณ แต่แม่ค้าไม่โบราณ <laughs> แซ่บๆ โอ้ขาสี่ซักลากซิกเล็กอยู่เลย <laughs> ไก่บ้านนะครับไก่บ้านหรือเป็ดนี่
ไรค่ะ
ไก่บ้านไก่บ้าน
ลายลา
อืมเอือบเรียบร้อยคั่วเรียบร้อย
แม่นค่ะ
ขาย่างเครื่องในย่างย่างมัด ผมมีบ่มีแต่ขน <laughs> พวกแม่ค้าซุ่มนุ่มกันเอา ใส่พัดพัดเดียววี่ เย็นไปทั้งสาม
เจ้าไปขอฝนให้ข่อยนะไป
กำลังแม่นี่กำลังล้มมาทีเท่า ออกไปทั้งนอกมือดื้อคืออยู่เมื่อกี้นี่
เมื่อคือคือละติ
มือดื้อคือเรา
โตอยู่บ้านใดที่ผมมาไหล
กาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณหลายไหมครับ
จ้า
ขอบคุณหลายเลยครับด้วย <laughs> เออโอ้ย ขาไก่เสียบแล้ววะนี่ พี่เขือเกลือปลาร้ามางามเถอะแล้วป้าโถ บักพริกนะครับนี่เด้อบักพริก พี่น้องสามารถที่ซิมได้ครับก่อนซื้อบักพริก อืม แม่ค้าห้อนลบแดดอยู่ ถุงหิ้วนะครับถุงหิ้ว นี่มัดทุกขนาดตัวถุงหิ้ว หกตัวร้อยก็มีบานี่ ชึบ กำลังให้กระเทียมบ่ครับ
จ้า
โอ้นี่หมดของเฮาแม่นหมดอยู่นี่
จ้า
ถุงละเศร้าบ่กระเทียม
ถุงละสิบบาทจ้ะ
โอ้สิบบาทเอาคือถูกจ้ะ ตลาดโคกสีเฮาคือถูกจ้ะ สิบบาท อืม
ขายสิบบาทไปส่งคนสิบสามร้อยอยู่จ้ะ
อืม ขายถูก
ขายส่งสิบสามร้อย
โอ้สิบสามสิบอันสิบสาม
สิบสามมันร้อย
โอ้ร้อยหนึ่งสิบสามบาทอันละสิบบาทแต่ว่าแถมให้ร้อย เอากำลังเฮ็ดดู ทางพี่แม่นขนม แม่นหมดอยู่นี่ป้าขนม แม่ค้าคือสิบ่ออกคลิป <laughs> เอานี่เอาแต่ขนมนะครับนี่เด้อ แม่ค้าเป็น คมๆก็คือสิบ่ออกคลิปนะมั้ง แม่ค้าสวยๆออกบ่ออกคลิปปานใดเด้ อืมชึบ ขอบคุณหลายๆครับ เป็นหยังของเฮาปลาแห้งบ่
จ้าจ้า
ฮะ โอ้ปลาย่าง
จ้าจ้า
นึกว่ามันปลาหมึก ปลาย่างนะครับ ปลาย่างโอ้ปลาตัวนี้เนาะปลานิ่น สองตัวนี้เท่าไหร่ครับแปดสิบบ่
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทหนึ่งเนาะโลห้าสิบบาทโอ้โลโลหนึ่งหมดแล้วเนาะ ใส่เกลือแล้วไป
ใช่จ้า
โอ้ใส่เอาไปนึ่งเลยเลย แซ่บๆไปนึ่งได้เลยเห็ดก็มี เห็ดก็มี เอาขายดีได้ไหมคะเด้อ แม่ค้าครับ ขายดีเลยครับ <laughs> อ้าวฮ้อนอากาศฮ้อนครับ ชึบโอ้ขนมขนม แดดเดียว แดดเดียวเนื้อหมูหรือเนื้อวัวหมูเนื้อหมูแดดเดียวจานละร้อยบ่ครับบ่
แม่นค่ะ
จานละร้อยนะครับอ๋อ คือขึ้นหน่อยเนาะ จานละหนึ่งร้อยนะครับอืมเอางามๆเลยแดดเดียวนะครับเด้อ เออตลาดโคกสี นี่นี่เอาอันนั้นเป็นลูกสาวบ่ครับบ่
ลองค่ะ
โอ้ลูกสาว ลูกสาวขายปลาทูบ่ เอาลูกสาวขายปลาทูตลาดบ้านโคกสี เอาแวะมาเด้อครับเด้อทั้งเนื้อแห้งทั้งปลาทูนี่แหละ ถูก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  ชึบอืม ขายดีนะครับแม่ค้า ขอบคุณหลายๆครับ ด้านนี้เป็นขนมโอ้ย เอาแม่ค้ากำลังเบิ่งโทรศัพท์อยู่ เอา ขนมขนม ขนมนมเนย ไข่เค็มไข่เค็ม ไข่ประเภทไข่ทั้งหมดสวัสดีครับ เอาทั้งสองแผงทั้งสองขาเลยบ่เฮา โอ้นะครับ
ค่ะ
ไข่ไข่ไข่
ก็คือ
อืม มดแผงจักบาทแล้วครับนี่
อันใดค่ะ
แผงนี่
อันนี้เซาเพื่อนอันนั้นแผงกับของ
โอ้บ่ไข่นี่ไหมห้องเฮาบ่
ไทยนี่ ร้อยสี่สิบค่ะ
เอายังคือเก่าอยู่
อืม
ก็ได้ยินเพิ่นว่าประกาศขึ้นแผงละหกบาทพุ่น
คืนก็ขายซ้ำเก่า
ขึ้นก็ขายทำเก่า
ค่ะมันมันผู้ซื้อเพิ่นเคยซื้อกันแล้ว
โอ้เคยซื้อแม่นเฮาสิมาแพงกะยา
ค่ะมาแพงกับกำไรหน่อยลง
ก็ขายทอเก่าแต่ว่ากำไรหน่อยลง
ค่ะ
โอ้น่าเห็นใจแม่ค้าครับ
ใจไหมค่ะ
เอา
ของเพิ่นขึ้นได้ของเฮาขึ้นบ่ได้
มีหมดไข่เค็มก็มีเนาะ
ค่ะมีหมดทุกอย่างค่ะไข่
เอาขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ
ไข่เค็มไข่เยี่ยวมากค่ะ
มีหมดเอาขอบคุณหลายครับแผงไข่
ค่ะ
เอาบอกให้พี่น้องเด้อตลาดบ้านโคกสีนี่แผงไข่
มีหมดทุกอย่าง
เพิ่นที่ขึ้นที่หยังก็ตามแต่ว่าขายราคาเดิมนะครับเด้อ บ่ได้ขึ้นราคาน้ำที่เพิ่น อ่าอยู่หน้าคอกเลี้ยงเพิ่นขึ้น แต่ว่า
ราคาเดิมค่ะ
คุณแม่เพิ่นยังขายราคาเก่าอยู่ ที่บ่ขึ้นน้ำเด้อ เอาถือว่าใจดีแหละครับขายพี่น้องได้กิน ถูกๆเอาหลอดไฟตัวนี้ <laughs> ฮ้อนบ่แม่ค้าหวัดดีครับ <laughs> ใกล้สิหมดแล้วพวกเห็ด อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับเห็ด ใกล้จะหมดแล้วครับอากาศร้อนครับมื้อนี้เอา ถุงละเท่าไหร่ครับเศร้าบ่
เก้าสามถุงห้าสิบครับ
เอาโทษเด้อผมนึกว่ามันแม่ค้า
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ
พ่อค้าพ่อค้า ผมเบิ่งด้านข้างโอ้ยสายตาใส่บ่ได้เลยเด้อ เอาพ่อค้าขาย เห็ดนะครับเห็ดเห็ดอ๋อเศร้าบาท อืมทั้งที่การของเฮาบ่นี่ บักแตงบักฮุง ผมมาฮอดไสบุนี่ คือที่มันมาฮอดคือเย็นอยู่นี่
บ่
มันซื้อแอร์บ่มันมีแอร์อยู่บ่
บ่มี
อ๋อคือเย็น โอ้พัดลม
พัดลม
แอร์ธรรมชาติตัวนั้น
ธรรมชาติ
อืม คนนั่งสำบายเลยตัวเฮา <laughs>
นางเล่น
สบายเลยมาชุมือบ่ครับบ่
เสมอ
โอ้ชุมือเลย มาแทนแม่บ้านหรือมาน้ำกัน
ผมมาแท่นแม่บ้าน
โอ้มาแทนแม่บ้านแม่บ้านมาเฮาก็อยู่เฮือน โอ้สลับกัน เอา อยากกินเห็ดมาตลาดโคกสีนะครับ ตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ออกมาได้จักหน่อยครับอยู่นี่ละมาเลาะหาสิเห็นเลย เศร้าบาทถูกๆเลยเห็ดขอนขาวเห็ดบดนี่เนาะ นี่ครับพ่อค้าเด้อ วันนี้มาแทน แม่บ้านครับ มือต่อไปอาจจะเห็นแม่บ้านเนาะแต่ว่าเห็ดนี่คือเก่า เปลี่ยนแต่ผู้ขาย <laughs> เอาเห็ดอันเก่าเด้อครับมาเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ อืมขอบคุณหลายๆ